สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศยามเช้านะคะ ใครไปส่งนักเรียนเนาะ ไปแล้วนักเรียนนะคะ สองสาวนะคะ น้องหมิวกับนาเดีย เพราะว่าน้องโอมน้ำมนต์นั้นไป อ่า เที่ยวกับแม่นะคะ อืม ดอกไม้กำลังสวยนะคะ แม่ดาก็เลยเอาหญ้าก่อนเนาะ เอาหญ้าออกให้ก่อนนะคะ มันเหลืออยู่นี่ หนึ่งร่องนะคะ เต็มๆแบบนี้นะคะ หญ้านะคะ เขียวขจีเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะคะ ดอกไม้เราจนต้นจ่อยเลยนะคะเนี่ย ก็ยังเหลืออีกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแม่ดาก็นี่เริ่มเสียมาแล้วโน่นโน่นโน่น ก็ยังเหลืออีกตามร่องต้นดอกไม้ แล้วก็จะเอาน้ำใส่เนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ แปลงนู้นก็สวย แปลงนี้ก็สวย เดี๋ยวมาดูแปลง สามกับแปลงสี่นะคะ แปลงหนึ่งแปลงสองนี้ คือเรารดน้ำก่อนมันก็เลยโตก่อนออกดอกก่อนนะคะ ส่วนแปลง สามกับแปลงสี่กำลังตูมๆนะคะ ยอดอวบๆเหมือนยอดผักซีเลยเนาะ เอฟ ซี น่าเด็ดไปจิ้มแจ่วไหม เนาะ นี่เด็ดไปอ่อมใส่ไก่ใส่หมูนะคะ ถ้าเป็นผักซีนะคะ อู้ รับรองค่ะ เด็ดไปจิ้มแจ่วอร่อยแน่ๆ เดี๋ยวจะเอามาหว่านเพิ่มเติมนะคะ ส่วนที่มันขาดหายไปเนาะ ส่วนที่มันขาดหายไป ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดนะคะ มันถึงไม่ขึ้น หรือเป็นเพราะน้ำไม่ทั่วถึง เนาะ นี่ที่มันแหว่งขาดหายไป แปลงนี้จะน้อยมากนะคะ อาจจะน้ำจะไม่ทั่วถึง สังเกตดูแล้วนะคะ สังเกตดูแล้วน้ำ เปิดสปริงเกอร์มันก็ยังแห้ง มันไม่ทั่วถึง สปริงเกอร์ไม่หมุนละ แล้วก็สปริงเกอร์มันห่างไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าแรงดันน้ำไม่แรง อันนี้ก็ ต้องหาสาเหตุก่อนนะ ว่าเป็นเพราะเหตุใดเนี่ย ทำไมมันไม่เสมอกันนะคะ ทั้งๆที่หว่านพร้อมกันนะคะ แต่อันนี้ออกดอกแล้ว แต่ทางนี้ยังน้อยๆอยู่เลย คงจะเป็นเพราะว่าน้ำไม่ทั่วถึงนั่นเอง น้ำสปริงเกอร์มันหมุน มันไม่หมุนบาง บางตัวนะ มันไม่หมุนนะ เราจับแล้วจับอีกเห็นไหมนี่ เมื่อวานนี้เปิดนะ ไม่หมุนนะคะ มาแต่ทางนี้นะคะ ก็เลยเปียกแต่ตรงนี้เนาะนี่ จนอ่างนะคะ ตรงนี้ ที่อื่นไม่ได้น้ำเลยนะคะ ที่อื่นไม่ได้รับน้ำเลย เพราะว่าสปริงเกอร์ไม่หมุนนั่นเองนะคะ ตรงไหนได้รับน้ำชุ่มฉ่ำหน่อยก็จะสวยนะคะ อุดมสมบูรณ์เนาะ ตรงขอบๆอาจจะไม่ได้น้ำนะคะ โอ้โห นี่ ยังอีกเยอะเลยนะคะ เต็มเลยหญ้านะ พิลึกกึกกือจริงๆนะคะ เนาะ พิลึกกึกกือจริงๆนะคะหญ้านะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ดาสักห้านาทีนะคะ อยู่แต่กับดอกไม้นี่แหละค่ะ เหลืออีกไม่เยอะแล้วทีนี้นะคะ ลุกขึ้นจนหน้ามืดเลย นั่งนานลุกขึ้นจนหน้ามืดเลยนะเนี่ย เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะ เอฟ ซี ยังไม่ได้เบิ่งเลย เพราะมันเลยเวลาอีกแล้วบ่ สองโมงเช้า เดี๋ยวนะถอนหญ้าตรงนี้อีกก่อนเด้อจังหน่อย เอฟ ซี รอจักหน่อยเด้อค่ะ ถอนหญ้าตรงนี้ก่อน เหลือบ่หลายเหลือบ่หลาย เพื่อความสวยงาม เราต้องเสียสละเวลา มาถอนหญ้าก่อน เอฟ ซี ก็จะได้ชมดอกไม้สวยๆ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่ในบ้านนะคะ เอฟ ซี ก็ได้ชมดอกไม้สวยๆ ยามเช้า ยามเย็นค่ะ มาแล้วนะคะ คนไปส่งนักเรียนมาแล้ว ถ้า เอฟ ซี ไม่เบื่อนะ ถ้า เอฟ ซี ไม่เบื่อ ถ้า เอฟ ซี ดูให้นะ แม่ดาอยู่กับสวนดอกไม้ทั้งวันก็ได้ นั่งถอนยามอยู่นี่แหละ สิบคลิป ถ้า เอฟ ซี เมตตาแม่ดา ถ้า เอฟ ซี เมตตาแม่ดา ถ้า เอฟ ซี ดูให้นะ ถึงห้านาทีนะคะ คลิปละห้านาที แม่ดาก็อยู่กับดอกไม้นี่แหละทั้งวัน ถ้าสมมติว่า คนละแปดนาทีนะคะ คนละแปดนาทีแปดคนนะคะ มาช่วยกันถอน คนละล่องแปดนาทีมีค่ามากเลยนะ เนาะ ช่วยกันถอนตรงร่องมันเนี่ย ตรงร่องดอกไม้นี่นะ เพราะว่าตรง ร่องนี้มันเอาเสียมถากไม่ได้ ถ้าร่วมแรงร่วมใจกันคนละแปดนาทีนี่แม่ดาว่า น่าจะ สำเร็จไวนะ ช่วยกันดึง ขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่เป็นกำลังใจดูสิ ยังอยู่ไหม ว้าว ถ้าสมมุติว่า คนละแปดนาทีนะคะ คนละแปดนาทีแปดคนนะคะมาช่วยกันถอน คนละล่องแปดนาทีมีค่ามากเลยนะ เนาะ ช่วยกันถอนตรงร่องมันเนี่ยตรงร่องดอกไม้นี่นะ เพราะว่าตรง ร่องนี้มันเอาเสียมถากไม่ได้ ถ้าร่วมแรงร่วมใจกันคนละแปดนาทีนี่แม่ดาว่า น่าจะ สำเร็จไวนะ ช่วยกันดึง ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เป็นกำลังใจดูสิยังอยู่ยังอยู่เลยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะว้าวหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จะต้องคุยกับ เอฟ ซี แล้วก็จะต้องลงไลฟ์นะคะเอ้า อ้าวโอ้สงสารจำปา หิวแล้ว หิวแล้วแม่ จำปา จำปาหิวบ่ ฮะ หิวแล้วอ่อนแม่ละอยากกลับละ เดี๋ยวทักทาย เอฟ ซี ก่อนสักแป๊บหนึ่งค่อยลงไลฟ์เนาะเราทำงานไปนะมันจะเพลินนะคะ มันก็เลยแป๊บเดียวนะคะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนาะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกการกดไลค์ให้แม่ดานะคะขอบคุณที่ฝาก ขอบคุณที่มาอยู่เป็นกำลังใจแม่ดาขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะพี่หอมใหญ่อยากจะพูดคุยทักทายแต่เวลาแบตเตอรี่นะคะมันเมิดแล้วมันบอกว่าเหลือนะคะฝากชมคลิปย้อนหลังแม่ดาไม่ข้ามด่านอยู่กับแม่ดาสักห้านาทีนะคะขอบคุณล่วงหน้าอุ้ยท้องข่อยห้องค่ะพี่น้องแต่ว่าสมองมันไม่ได้สั่งหิวนะมันสั่งให้ทำงานแต่ว่าท้องมันบอกว่าหิวแล้วหิวแล้วเนาะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ